ได้เหรออ๋อ
ครับคุยกันนะครับคุยกันนะ
อ๋อเอา
ไปจังไดมันมันตายก่อน
ไรบังเลย
คือมือนี่เป็นตะมากครับพี่
บักเกิม
เดี๋ยว ไปก่อนเอาหยุด อีสานโปรดักชั่น ได้เรียกมา มาทำไม บางแรก ผมคิดว่าไม่ จะได้ของ
ครับมันไปเลย ไหนๆมันก็
เฮียน้อง
เอาตาแล้ว
เขาท่านมาเฮียน้อง ฮะ ท่านอยู่บ่ ท่านแบบเฝ้าๆบังแรก ได้เลย
ของเนี่ยน้องอยู่ไหนเนาะ
ท่านเดียว
อยู่ที่ว่ารักษาไปบ้าง
ซุปในไก่ปานนี้
เรื่องโอ้ บรรยายทุกจากสาร
เออเว้ยเลยด่าเต็ม
เสียง
บางทิศไทยรายการ แก๋แดสอง
แก๋แดสอง
เที่ยงยี่สิบอ่ะไอ้จองคุยกันเสวนากันครับสามสิบนาทีอ่ะเชิญ ลุกซาซาทำไม่ได้หลายคนทำให้ใจเยอะเยอะ ขอที่นั่นแก๋แดสองจงโชคดี
แก๋แดสองค่ะ
สองหนึ่งมา
ไปได้อีกเลยเนี่ย
มาผ่านไปบังเราออกเลย ยังคือลมมาแล้วขอรับ
มันบอลล่ำเนี่ย ครับพี่น้อง
ปอดปวด
สุดท้ายเอ้า
เชิญรับประทาน
มันลงมันลงไปน้ำเขาอ่อนลอย แก๋แดแก๋ด่า โยมด่าเลย
ผมคนละไว้หมด
ลูกรักแบบนี้บอกกับพี่น้องว่าไปก่อนเด้อหลาน เจอ เด้อ ฮะ เอาไปซะ
อุ้ยลูกโอ้ย
รอเวลาอยู่ด้วยนะครับ ก็มาเลยนะที่นี่ครับงานที่สองหากันเด้อ มือคนเรามาแพ้มา ที่บอกว่า รอมาที่ เรื่องแพ้มือต่อวันการทุกที่เหมือนเดิม รับทราบ รับทราบแล้วก็หายขาดด้วย ยุติครับยุตินะ แต่ ให้ขาดอีกนะขอบคุณครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพสวัสดีร้อยฟ้าของคนราศีบาทครับ